เป็นอีกงานหนึงที่ถือว,ว่าเป็นงานในแบบที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เพราะว่าปกติผมเล่นแบบอยู่แล้วแต่ว่างานนี้มันรวมเหมือนกับว่ารวมศิลปินวัยรุ่นที่เยอะมากๆเกืก่ทั้งวงการแล้วกที่ผมกินนะแบบมันเยอะมากจริงก็หลายชีวิตมากๆที่มาเดินงานนี้ก็ทุกคนก็เต็มที่ตั้งใจแล้ว,ลวางานออกมาดีมากๆพอถหน้าใหม่หน้าใหม่หน้าใหม่ ผมเดินอยู่ตลอดเขาเดินแบบอะไรอดอย่างเดียวเนี้ยในอาทิตย์หน้าก็จะมี B I F L U ก็จะมีขอบกระโดดด้วยสักพักเลยนะก็คนที่ชอบเดินตลอดอ๋อก็ก็ตอนนี้ไอ้พวกลำดับการในงานอะไรเรียบร้อยหมดั้งนานแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแค่รอเวลาวันที่11แล้วก็ไป enjoy สนุกปาร์ตี้ด้วยกันครับผมแค่นั้นเองแต่นี่เขาจะพี่ครับรอรอวันอย่างเดียวเราอยากให้มันถึงวันมากๆจะได้แบบ ตลกให้เต็มที่อยากให้300คนนั้นเป็นวันที่เขาไม่มีทางเลยก็ยื้เส้นยื้สายกันมาให้ดีนะครับกินน้ำเยอะๆกินข้าวมาให้เต็มที่เพราะว่าที่งานเราจะไม่พูดคัมเพลงอะไรทั้งนั้นเราจะสนุกกันอย่างเดียวครับผมแล้วก็ไม่ต้องวิ่งมาหาผมแต่ผมวิ่งไปหาเองครับผมแต่ว่าา300ที่นั่นไม่ถึงได้ถึงเราแน่ๆไม่มีที่นั่นนะา300ที่ยืนครับผมา300ที่ยืนนะครับก็คือผมวิ่งไปหาเอง ทุกอย่างคือการใกล้ชิดเหมือนว่ากี้เล่ากับเพื่อนคืนนั้นสนุกมากแน่นอคนครับไม่มีเกมครับงานนี้ผมคนเดียวเท่านั้นก็คือเซิร์ฟแฟนๆเต็มที่เป็นงานที่ทำให้ผมรู้สึกว่าคือผมมันไม่อยากให้รู้สึกว่ามันห่างไกลกับแฟนบมากอยากให้มันแบบเป็นบุคคลที่สาม,มารถเข้าถึงได้ง่ายๆผมไมออยากให้ตัวเองมันอันทัศเบิลขนาดนับนะครับอยากให้เราให้เขามองเราเป็นแบบเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เติมเต็มซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวเลิกงานผมออกมาเจออยู่แล้วทุกคนผมบอกไปแล้วพยายามหาอะไรให้ทําข้างนอกอยู่ก็สื่อสั่งสั่งเต็นท์มาให้2เต็นท์แล้วเต็นต์ใหญ่ๆเผื่อว่าฝนตกจะได้มีที่รอกันแล้วก็มีตสติ๊กเกอร์ให้ถ่ายรูปได้เล่นได้รักไรักแล้วก็เดี๋ยวตอนเลิกงานก็ออกมารวมๆกันถ่ายรูปกันแล้วก็แวะทักทายกันครับผมก็ยัขนาดนี้ว่าเธอเป็นคนแบบที่แบบทำอะไรให้ผมทำใจแบบความจริงก็หลายคนนะที่เป็เขาแบบซื้อของอะไรให้ผมอะไรเงี้ยเป็นของที่ผมแบบ ชอบอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อเขาซื้อให้นก็ต้องขอบคุณมากหลายคนที่ไม่ได้ซื้อก <1 mythology> ็ไม่เป็นไรบางทีเขาแค่มาหาผมที่งานเนี Team. ่ยผมก็ถือว่าเป็นการให้ผมที่ค่อนข้างเยอะมากเลยเพราะบางทีงานไกลมากรถติดฝนตกเขาก็ยังมาแบบว่าฝ่ามาหาผมหลายๆคนไปถึงงานก่อนผมอีกอะไรเงี้ยผมก็ขอบคุณเขามากมากเพราะว่าถ้าเขามาเยอะมันก็เหมือนกำลังใจเราเวลาทำงานเอนเราเราเห็นคนมารอเราเราก็แบบใจฟูทำงานสนุกอะไรเงี้ยขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมาก เข่าที่ได้ครับไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเข่าที่ได้ก็จะพยายามแบบว่า e น j อ y กับชีวิตครับผมแล้วก็เรายังหนุ่มยังแน่นเนาะยังไหวก็ทำไปก่อนอุ้ยขอโทษ คนที่ไม่ได้บัตรใบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เจอกันนอกงานได้เดี๋ยวออกไปหาทุกคนแน่นอนแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีละครจะเริ่มถ่ายละครไม่ใช่ละครจะเริ่มถ่ายละครมันงานจงกระบี้นะออนแอร์ปันปีหน้าเลยเดี๋ย่าไปว่ากันเลยนะแล้วก็ตามงานอีเวนต์อะไรเงี้ยก็มาหากันได้เสมอับผมยินดีที่จะเจอมากๆทุกคนอยากเรื่องงานก็คืออยากเดินขอบคุณทุกคนอยู่แล้วผมไปหาทุกคนแน่นอนไม่ต้องห่วงับผมก็ขอบคุณกำลังใจที่ผ่านมาเสนอมาแล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้น่ารักกันต่อไปเรื่อยๆครับผมมากครับ